สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูอันฟาฟาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ค่ะ นักเรียนพอจะเห็นรูปนี้ไหมคะ สวยหรือเปล่า นักเรียนอยากทราบไหมคะว่า การที่เราจะรำสวยแบบนี้ เราต้องมาฝึกอะไรกันบ้าง ไปชมกันค่ะ นาฏยศัพท์หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์ เป็นชื่อในการปฏิบัติท่ารำ ใช้สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันในการแสดง โดยใช้ท่ารำบอกลักษณะเช่น จีบคว่ำ จีบหงาย ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง กระทุ้งเท้า กระดกเท้า ก้าวไขว้ ก้าวข้าง ทำให้เกิดการแสดงมีความสมบูรณ์ สวยงาม ตามหลักการทางนาฏศิลป์ การฝึกนาฏยศัพท์ส่วนมือนะคะ ท่าแรกคือ การจีบ การจีบนะคะ จะใช้นิ้วหัวแม่มือ จรดข้อแรกของนิ้วชี้ค่ะ ส่วนนิ้วทั้งสามนิ้วนะคะ เหยียดตรงกรีดออกไปคล้ายพัด ลองทำดูค่ะ การจีบแต่ละครั้งนะคะ เราต้องหักข้อมือเข้าหาตัวค่ะ จะได้ดังภาพนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ ท่าที่สองนะคะ จะเป็นการตั้งวง จะมีลักษณะการปฏิบัติคือ แบมือตั้งขึ้นโดยงอนิ้วหัวแม่มือ เข้ากลางฝ่ามือเล็กน้อย นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน หันฝ่ามือออกจากลำตัว จะแบ่งเป็นการตั้งวงบน ตั้งวงกลาง และตั้งวงล่างค่ะ ดูลักษณะการวางมือนะคะ วงบนจะอยู่ระดับศีรษะ วงกลางจะอยู่ระดับไหล่ และวงล่างจะอยู่ระดับสะดือค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกนาฏยศัพท์ส่วนขาค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ กระทุ้งเท้า กระทุ้งเท้าคือ อาการของเท้าที่วางอยู่ข้างหลัง กระทุ้งเพื่อยกขึ้น โดยใช้ส่วนของจมูกเท้า ที่วางอยู่กับพื้น ส้นเท้าปิด กระแทกจมูกเท้าเบาๆ แล้วยกขึ้น ท่าที่สอง กระดกเท้า การกระดกเท้านะคะ จะต่อเนื่องมาจากการกระทุ้งเท้าเมื่อกี้ การกระดกเท้าคือ อาการยกเท้าไปข้างหลัง กระดกเป็นท่าสืบเนื่องมาจากการกระทุ้งเท้า แล้วยกเท้าขึ้นข้างหลัง การกระดกเท้าต้องดันเข่าไปข้างหลังมากๆ และหนีบน่องจึงจะสวยงามค่ะ ท่าที่สามนะคะคือ ก้าวไขว้ หรือก้าวหน้านั่นเองค่ะ คือการยืนเท้าไขว้กัน โดยทิ้งน้ำหนักตัวมาอยู่ข้างหน้า เท้าที่ไขว้นะคะ ส่วนเท้าหลังให้เปิดส้นเท้าค่ะ นักเรียนรู้จักภาพนี้ไหมคะ ตัวสีขาวนี่คือตัวอะไร แล้วรู้ไหมว่าเขากำลังทำท่าอะไรอยู่ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้เราไปเรียนกันค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ภาษาท่าก็คือ เป็นการสื่อความหมายโดยการใช้กิริยาท่าทาง หรือการร่ายรำของผู้แสดงที่ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจในการแสดงแทนคำพูด เช่น ท่าตัวเรา มือซ้ายตั้งวงแล้วพลิกข้อมือเปลี่ยนเป็นจีบ หันเข้าหาตัว ระหว่างอก มือขวาเท้าสะเอว หรือจีบส่งหลังก็ได้ สอง รัก มือทั้งสองตั้งวงไขว้กันระดับอก แล้วหมุนข้อมือทาบลงที่ฐานไหล่ สาม ยิ้ม มือซ้ายกรีดจีบ หักข้อมือให้ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก มือขวาเท้าสะเอว สี่ อาย ใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง แตะข้างแก้ม อีกมือจีบหงายชายพก หรือจีบส่งหลังก็ได้ ห้า โกรธ ใช้ฝ่ามือถูที่ก้านคอใต้ใบหูไปมา แล้วกระชากแรงๆ หก ปฏิเสธ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงแขนตึง สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับนาฏยศัพท์และภาษาท่า ทีนี้เข้าใจหรือยังคะว่าภาษาท่าและนาฏยศัพท์เป็นยังไง ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ วันนี้ครูมีคลิปเด็ดๆมาฝากให้นักเรียนด้วยค่ะ ยังไงไปฝึกทำกันนะคะ
องจีบงาจีบงาจีบงาจีบความจีบความจีบความเรามาตั้งวงบนกันนะ เปลี่ยนวงกลางวงล่างวงบนสับสนจริงๆเลยนะงั้นมาฟังให้ดีละกัน ตั้งวงบนอยู่ระดับหัว วงกลางนั้นอยู่ที่หัวไหล่ วงกลางอยู่ที่สะดือนั่นไงจำง่ายๆใช่ไหมเอ่ย
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ